วันนี้มันก็แดดร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ก็สู้นะคะ ถึงแดดจะร้อนเสื้อก็ไม่ใส่
ไปแหงเอา
เฮ้ย ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อ โอ้ยบูบาย เอาเท่าไดมือนี่ในหัว ตันนึงบ่
ถึงไหม
โอ้ย มาหันใจใหญ่เถอะ
มันจะถึงไหม
โอ้ยอีสิ่งคอยตะตน
มันจะถึงตันหรือเปล่า
อีสิ่ง
อร่อยไหมโชค อร่อยไหม เออเรียกปากรวบๆเนาะ ตามมือนี้ออกมือนี้
นี่ไงมามาเขากล่องวะ
ตอนนี้เขากำลังขึ้นปาล์ม ขึ้นปาล์มแล้วเริ่มขึ้นแล้ว พนักงานโตซอย มือนี้หยุดโรงเรียนวันเสาร์ เอา วันอาทิตย์ติ นี่วันอาทิตย์ โอ้ ใหญ่ใหญ่จังเลย อะไรตัวโตลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ลายตัวโตลูกใหญ่ๆ น้ำหนักดี น้ำมันดี เปอร์เซ็นต์น้ำมันดี
เย็นไม่ก็ได้จ้ะนะตู้เย็นแล้วป่ะ เอ้ย
เสร็จเรียบร้อย ยายกับหลานกำลังเก็บลูกร่วง เต็มรถแล้ว ไม่มีที่จะใส่แล้ว เลี้ยงบ่เก่งคือมันเลี้ยงได้ซ้ำนี่แหละเบิดพอดี
รอบนี้ก็น่าจะได้ตันเท่าเดิม